อุ้ยดูซิใครมาหาแม่ หายไปตั้งหลายวันไม่มาเลยเป็นอะไร หาชาก็คิดถึง ฮะ หายไปตั้งหลายวันมาคุยกันก่อน แล้วจะเอาแต่ขนมมาคุยกันก่อนเร็วๆดูพอไม่มีขนมไปนั่ง เพื่อ แดง ฮะเพื่ออะไร มาคุยกันก่อนดิเรียกยังไงก็ไม่มานะแม่นะถ้าไม่มีขนมนะแล้วดูนั่งเดี๋ยวหน้าหยิกหูป่ะหน้าหยิกหูป่ะแล้วสวย <laughs> ว่าไงลูกฮะ เนี่ยแม่เป็นอย่างเงี้ยไม่ว่าใครก็ต้องตามนะเฮียชาก็ต้องลุกตามหมูแดงก็ต้องเป็นไงลูกไม่เห็นตั้งหลายวันไม่มาเอาขนมด้วยฮะเป็นอะไร เป็นอะไรใครว่า ชาว่าเหรอ ชาว่าเหรอ ถ้าเรื่องแฟนกันเรื่องอย่างนี้แม่จะไม่ยุ่งนะไปคุยกันวันนั้นใช่ไหมที่ลอดช่องประตูใช่ไหมไปคุยรายการแล้วชาว่าเหรอฮะชาว่าเหรอ หายไปตั้ง 3-4 วันอ่ะแม่คิดถึงสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็วเร็วเร็วเนี่ยลืมแล้วเนี่ยลืมแล้วเนี่ยต้องมีขนมถึงจะสวัสดีเนี่ย สวัสดีก่อนเร็ว เร็วเร็วดูเขาติดป้ายชื่อนะคะเขาติดป้ายชื่อหนูแดงนะเห็นไหม นี่มีเบอร์โทรเพราะว่านางแรดนางไปทั่วสวัสดีก่อน จะโดนมือไหมไม่โดน <laughs> สวัสดีก่อนแล้วเร็วๆเดี๋ยวแม่บีบขนมให้สวัสดีก่อนเร็วๆสวัสดีก่อนเร็วๆ สวัสดีก่อนแดง ยังสวัสดีก่อนเร็วๆดูป้ายชื่อนางนะคะนี่นะคะ เนี่ยเห็นไหม มีเบอร์โทรมีเรียบร้อยไม่ต้องอะไรมากเพราะว่านางแรดนางไปทั่วนะคะอ่ะเร็วๆขอมือก่อนเร็วๆสวัสดีก่อนเร็วๆโดนมือโดนมือให้โดนโอ้โหกว่าจะโดนมือปาไปดูตัวอย่างมาเร็วมาเอาขนมมา มาเร็วมาขนมเร็วมา มาเร็ว ขนมเร็วเรียกเข้ามาเอาขนมแล้วนะเรียกเข้ามาเอาขนมดูดิเน่เน่เน่แดงดูดิเน่เดี๋ยวแดงดูตัวอย่างนะแดงดูตัวอย่างนะต้องสวัสดียังไงนะ ชานั่งลงชานั่ง ชา นั่งลงไม่ต้องมองเขาวันนั้นคุยอะไรกันเขาหายไป 3-4 วันเลยชาหานั่งลงแล้วน่ะเขานั่งแล้วน่ะแดงนั่งแล้วนั่งมองแล้วน่ะแดงนั่งมองแล้วนั่งลงดิสวัสดีเป็นตัวอย่างให้แดงดูดิแล้วนั่งลงแดงดูนะลูกแดงดูนะชานั่งลงนั่ง สวัสดีครับ แดงดูสวัสดีครับแบบนี้ต้องให้โดนมือสวัสดีครับ โดนมือนะแดงโอเค ขนมแดงมา สวัสดีก่อน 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 สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็วๆให้สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อนแล้วเร็วดิ สวัสดีก่อนเร็วๆสวัสดีก่อนเร็วๆชา ไม่โดนเลยลูกไม่เป็นไรแม่ให้ ลูก ไปได้ขนมแล้วก็ไปลูกไป ไปกินดีๆนะลูกนะเดี๋ยวมาเอาใหม่นะ อันนี้อะไร นี่อะไร หาพูดดีๆของเรากินไปแล้วพอ ของเรากินไปแล้วอย่านั่นของแดง ไม่ต้องไม่ต้องนี่นั่งขอแล้วนะเห็นไหม เห็นไหมนั่งขอแล้วเห็นไหมเห็นไหม นั่งขอแล้วเห็นไหมนั่นของแดงของชากินไปแล้วเจ้าอีกเหรอ ชาเจ้าอีกเหรอลูก เจ้าอีกอันหนึ่งนะแม่ให้อันหนึ่งโอ้เอาเห็นไหม เนี่ยมันต้องปฏิกิริยาเร็วๆแบบนี้นะแดง เออเดี๋ยวแม่ให้แม่ให้โอเคโอเค